สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเที่ยวกันนะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาออกกำลังกายกันค่ะ เช้าๆแบบนี้นะคะ เรามาออกกำลังกายที่บึงทุ่งสร้างจังหวัดขอนแก่นนะคะ วันนี้นะคะเราออกกำลังกายทุกเช้าค่ะ เช้าละวันเช้าเช้าละหนึ่งชั่วโมงค่ะ ที่สวนสุขภาพบึงทุ่งสร้างนะคะ จะมีอยู่สองสนามนะคะ สนามเล็กก็คือรอบหนึ่งก็ประมาณหนึ่งกิโลเมตรค่ะ สนามใหญ่ที่เราเห็นตอนนี้ก็คือสนามใหญ่นะคะสองกิโล สองกิโลเมตรครึ่งค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนปั่นจักรยานนะคะ รอบใหญ่ แต่ว่าช่วงเช้าๆก็จะแบ่งเลนกันวิ่งนะคะ เลนสีแดงนะคะ ก็คือรถจักรยานค่ะ เลนสีเหลืองก็คือสำหรับคนวิ่งนะคะ หรือคนเดินออกกำลังกายค่ะ ส่วนสนามเล็กนะคะ ที่จูนอยู่ตอนนี้นะคะ ก็คือส่วนใหญ่ก็จะมีร่ม ร่มไม้นะคะ แล้วก็เหมาะกับการเดินออกกำลังกายช่วงเช้าๆเลยอากาศดีมากค่ะ แต่วันนี้จูนชอบวิ่งนะคะ เป็นคนชอบวิ่งออกกำลังกาย แต่มาวิ่งรอบเล็กค่ะ ถ้าตื่นสายก็จะวิ่งรอบเล็ก ถ้าตื่นเช้าก็จะวิ่งรอบใหญ่ รอบใหญ่ก็จะวิ่งประมาณสองกิโลครึ่งนะคะ ถ้ารอบเล็กก็ว่าวิ่งสามรอบก็ได้ได้สามกิโลค่ะ อากาศช่วงเช้าจะดีมากนะคะ นี่นี่คือสนามเล็กนะคะ นี่คือสนามเล็กที่สวนสุขภาพบึงทุ่งสร้างค่ะ แล้วก็จะรอบหนึ่งก็ประมาณหนึ่ง หนึ่งกิโลเมตรนะคะ เราจะวิ่งประมาณสามรอบ เพราะว่ามัน เอ่อ มันร่มรื่นจากต้นไม้ ได้ความร่มรื่นจากต้นไม้ร่มเงาค่ะ เราก็เลยวิ่งได้นาน แต่ถ้าวิ่งรอบใหญ่นะคะ วิ่งรอบใหญ่แดดร้อนมากค่ะ ต้นไม้จะไม่ค่อยมี ต้องมาแต่เช้ามากนะคะ ประมาณตีห้าถึงจะวิ่งได้ ประมาณวิ่งรอบใหญ่ก็จะสนุกอีกแบบหนึ่งค่ะ ฝึกกำลังตัวเองได้เลยนะคะ แต่ชอบรอบเล็กมากกว่าค่ะ เพราะว่ามีต้นไม้ร่มรื่นสดชื่นเลยนะคะ และในสวนสุขภาพแห่งนี้นะคะ ก็จะมีที่ออกกำลังกายหลายรูปแบบเลยนะคะ เมื่อเราออกกำลังกายเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาคูลดาวน์ค่ะ คูลดาวน์ที่มีเครื่องออกกำลังกายนะคะ แล้วก็จะมีลานเต้นอาราบิกตรงนี้เลยค่ะ ที่ลานเต้นอาราบิกนะคะ ตัวนี้น้องชาวต่างชาตินะคะ ก็มาออกกำลังกายช่วงเช้าเหมือนกันค่ะ ค่ะ อันนี้คือบรรยากาศน้องก็มาเล่นบาสเกตบอลนะคะ บางคนก็มาเตะตะกร้อตีแบดมินตันค่ะ มีบรรยากาศได้ครบเลยนะคะ ใครต้องการออกกำลังกายนะคะ มาสวนนี้เลยค่ะ สวนสุขภาพบึงทุ่งสร้างจังหวัดขอนแก่นนะคะ ค่ะ คลิปนี้เราเที่ยวกันแบบเบาๆนะคะ เที่ยวแบบออกกำลังกายแล้วได้สุขภาพดี สุขภาพดีไม่มีขายนะคะ ถ้าอยากได้ต้องออกกำลังกายค่ะ ค่ะ คลิปนี้คงต้องเอาไว้เท่านี้ก่อนเลยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ